สวัสดีค่ะ อยู่กับ วุ้นเส้นเช่นเคยค่ะ วันนี้มาดูเสี่ยทำกับข้าวกัน วุ้นเห็นฉีกเห็นถือใบตองมานึกว่าจะฆ่าหมูเป็นตัวค่ะ ที่ไหนได้จะนึ่งปลาค่ะ <laughs> ใบตองขนาดนี้มาดูว่าปลาจะตัวใหญ่ขนาดไหน ไหนปลา โอ้ปลาซีพีด้วยนะนี่ โอ้ สมพอแต่เอาใบตองมาใหญ่ ปลาตัวเท่าใบตองเลยค่ะ พูดนะพูดนะ โตกซับนิ้วบดดินเจ้าของ <laughs> มาดูกันค่ะ ว่าเขาจะทำยังไง
ดูเลยครับตั้งแต่ขั้นตอนแรก
ถ้าเป็นวุ้นนึ่งปลาวุ้นก็จะเอาใส่ ในซึ้ง คลุกเครื่องเรียบร้อยจบ แต่อันนี้วุ้นไม่เคยเห็นค่ะ ฉีกใบตองมาด้วยก็เลยงงๆหน่อย
ดูกันจ้า
ตีปากเจ้าของมันนี่
ขั้นตอนแรกนะครับ ตะไคร้ครับผม ตะไคร้ใส่เข้าไปเลย
โว้ย ได้เหรอ กวนเนาะ ทำไมต้องยิ้ม
หั่นก่อน ทำเวลาครับ
ดูอีกทีนิ้วหาย วันนี้เสียตื่นสายค่ะ ปกติจะตื่นเช้ากว่านี้มาทำกับข้าววันนี้ตื่นสาย ลูกชายก็รอกินข้าวไปโรงเรียน ไม่รู้จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะวันนี้สงสัยจะได้กินพรุ่งนี้ครับ
<laughs> มีคนนั่งรอกินข้าวค่ะ ตื่นเช้ามานั่งรอพ่อทำกับข้าว หน้าตาก็จะเหมือนปนบูดนิดนึง กลับมาดูเชฟต่อ เชฟกระทะซอดไหมนี่
วันนี้เชฟหม้อสึงจ้า
<laughs> เชฟว่า เขียงผ่าครึ่งไปแล้วหนึ่งนะคะ เชฟคนนี้ วันนั้นจับเขียงมาเอ้า หักครึ่งเลยค่ะ ที่ไหนได้เชฟรุนแรงไปหน่อย อันนี้อันใหม่นะคะนี่ อันนี้ก็คงไม่น่าจะรอด เพราะดูจากสภาพเขียงแล้วมันก็จะไปแล้วตอนนี้ ถ้ารุนแรงอีกนิดหนึ่งไม่เหลือซาก เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อนนะ
กระเทียมครับ กระเทียม
พอหรอวะใส่ยังไงสิ <laughs> ทำไมต้องทุบเธอไม่ใส่เลย
เปลือกมันจะไม่ออก ขึ้น
ตำ
ใส่ลงไป
นึกว่าจะจีบเปลือกไปใส่คุก
ใบมะกรูดครับ นี่ใบมะกรูด
เราดูจนนั่งหาวแล้วเนี่ย โอ้มันสิบ่ได้กินง่าย
พริก
คือบ่ค้างซึ้งไว้เลย ให้น้ำมันเดือดแหม
เอาแนกไปข้างแน่ ไป
ต่อไปเป็นการตำค่ะ
เรียบร้อยครับตำครับผม
เหนือนยุหันเหนือนยุหัน
คือเด้งวะ
วางทั้งเขียง
เนี่ยผมชูรสตัวนี้
<laughs> หยิบผิดค่ะ
เนี่ยก็เกลือให้เร็ว
ว่าจะใส่เกลือ ว่าจะใส่เกลือไปเอากระปุกผงชูรสมาค่ะ เกือบหัวลกหัวหล่อนเนาะ โอ้นั่นค่ะกระปุกเกลือ เมื่อกี้ผงชูรส เกือบผมไม่เหลือละ ใส่หลายแสบหลายผงนัว ตำละเอียดแล้วค่ะ บ่ได้ใส่อันรสดีใส่หยังติ
บ่ บ่ทันใส่
เขาใส่ตอนไหน ตัดเอาปลายมาหน้าห้องเลย
อืม ปลามันขาด
บ่เป็นหยังดอกส่ำนั้น ให้มันได้ปกพอดี เอาปลาใส่ในซึ้งค่ะ โอ้ เต็มซึ้งพอดีเลย ปลาซีพี ยัดท้องมันค่ะ แต่ไม่รู้นะยัดทำไมบุ้งก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ยัดไปซั่นละ
เอา คีบแนวใดเนาะบัดนี้ยัดไปสั่นละพะนะ จักเฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลีเด้พ่อครัวก็ได้ ไม่ไปยัดใส่ท้องเหงือกมันนั่นบ่มีผู้ใดไปแคะดอก
โอ้ตัวใหญ่มากปลา
เต็มซึ้งเลยค่ะตัวนี้ ตัวละ70 บาท เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ใส่น้อยแท้งั้น
ใช่อย่างน้อย
รสดี อ่ะปีนค่ะปีน ถ้าเป็นเขาก็จะคลุกก่อนเนาะ
อืม
ยังไม่หมดอีก โอ้ยเนาะ เตรียมปิดฝาค่ะ กว่าจะได้กินโอ้ยเนาะ ถ้าวุ้นเนี่ยสุกแล้วนะนี่ มารอดูสูตรเด็ดเขาจะเป็นยังไง ใส่เยอะเกินเห็นไหม
เรียบร้อยเย้
เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเก็บอุปกรณ์ล้างเข้าที่ แต่วุ้นไม่ทำนะ เสียทำเอง โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้า ว่าหน้าตาปลาออกมาจะน่าทานแค่ไหน ไว้มารอดูกันค่ะ วุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ